สวัสดีครับ พบกับรายการตามน้ำลาดกระบัง เรามาเกาะติดสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่ลาดกระบังกันครับ ภาพที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสองตุลาคม
โอ้ยรถบัสนี่จอดลาดกระบังนะครับผม
ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างทางเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ เพื่อเข้ามาสู่ ลาดกระบังครับ เส้นนี้จะผ่านวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ
โอ้โห ดูน้ำสิครับ
น้ำได้ท่วมขังบริเวณพื้นถนนนะครับ แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนริมสองฝั่งถนน
เอาครับ
ตอนนี้น้ำก็เริ่มทรง
นะครับ ภาพที่เห็นนี่เป็นโรงเรียนวัดพลมานีนะครับ ซึ่งภายในโรงเรียนนี้จะน้ำเจิ่งนองเต็มไปหมดนะครับ
ทางเข้าซอยจินดานะครับ
บนท้องถนนเส้นลาดกระบัง จะมีน้ำเจิ่งนองไปทั่วเป็นระยะระยะนะครับ แต่รถก็ยังสัญจรผ่านไปมาได้ยังสะดวกอยู่
นี่ สุดยอดเลยครับ
แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการ
แยกสุสมานนะฮะ
ขับขี่ยานพาหนะ
โอ้โห โอเคที เอเวียนฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหลตั๊ก
สกปรกอะไรประมาณเท่านี้นะ
และนี่ก็เป็นสภาพบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณริมถนนลาดกระบังนะครับ ที่ติดกับประตูระบายน้ำลาดกระบังนะครับ ก็จะมีปริมาณน้ำที่เอ่อท่วมขึ้นมามากกว่าจุดอื่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและผู้ที่ต้องการที่พักอาศัยชั่วคราว หรือผู้ที่ต้องการจะบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือ สามารถเดินทางมาได้ที่สถาบันหรือติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด สอง แปด แปด และ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด สอง เก้า เก้า นะครับ มหันนพรัตนวงศ์ถ่ายภาพ พิทักษ์ทองนวล รายงาน